ต้นดาวประดับนะคะ เป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็งค่ะ ยอดของเขาจะเลื้อยพันไปได้ไกลถึง 15 เมตร ทุกส่วนภายในต้นนะคะ มีน้ำยางสีขาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นดาวประดับค่ะ ต้นดาวประดับนะคะ ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกได้แก่ บานบุรีม่วง และดาวประดับฟ้า ต้นดาวประดับนะคะ มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันนะคะ Indian Rubber Purple Alamanda Rubber Vine ค่ะ ถิ่นกำเนิดของต้นดาวประดับนะคะ เขามาจากประเทศอินเดียค่ะ ต้นดาวประดับนะคะ เขาเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็งค่ะ ยอดของเขาจะเลื้อยพันไปได้ไกลถึง 15 เมตร ดอกของดาวประดับนะคะ จะมีลักษณะคล้ายบานบุรีค่ะ แต่ดอกเป็นสีชมพูอมม่วง ดอกจะออกเป็นช่อกระจุกที่ปลายยอด รูปแตร โคนกลีบเชื่อมติดกันเป็นหลอดค่ะ ตรงปลายนะคะ แยกเป็น 5 กลีบค่ะ รูปรี ปลายแหลม ซ้อนเกยกันเล็กน้อยนะคะ ดาวประดับเนี่ยก็จะออกดอกตลอดปีค่ะ แล้วก็เหมาะที่จะปลูกเป็นประดับเป็นซุ้มค่ะ ลักษณะใบของต้นดาวประดับนะคะ ก็จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกตรงข้ามกันเป็นคู่นะคะ รูปขอบขนานค่ะ ความกว้างของใบก็จะประมาณ 3-5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 6-10 เซนติเมตรค่ะ ปลายใบแหลม โคนใบสอบ แผ่นใบสีเขียวเข้มเป็นมัน ผลของต้นดาวประดับนะคะ ก็จะเป็นฝักคู่รูปกระสวยค่ะ ปลายเรียวแหลม เมล็ดแบน มีขนปุย ต้นดาวประดับนะคะ ก็ชอบแสงแดดเต็มวันค่ะ ส่วนดินนะคะ จะชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ของต้นดาวประดับนะคะ ก็ด้วยการเพาะเมล็ด ปักชำกิ่ง ตอนกิ่งค่ะ สิ่งที่ควรระวังสำหรับการปลูกต้นดาวประดับนะคะ ทุกส่วนภายในต้นและเมล็ดของดาวประดับค่ะ เขามีน้ำยางสีขาวเป็นพิษนะคะ และถ้าสัมผัสโดนน้ำยางสีขาว ก็จะทำให้เกิดอาการคันค่ะ หรือน้ำยางนั้นจะกัดผิวจนเป็นแผล ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ ชมภาพของดอกดาวประดับสวยๆกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะพี่ไก่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะพี่ไก่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ